ความจริง เราไม่ต้องการเงินค่ะ แต่เราต้องการผลลัพธ์ที่เงินทำให้เรามากกว่าค่ะ ใครในที่นี้บ้างคะ ที่ต้องการจำนวนเงินเท่านู้นเท่านี้เท่านั้น มีเป้าหมายในชีวิตอยากมีเงินสิบล้านยี่สิบล้านร้อยล้านพันล้าน คุณเชื่อไหมคะว่าถ้าจริงๆแล้วคุณอยากได้แค่จำนวนเงินนะคะชีวิตคุณมันไม่ตื่นเต้นเลย เพราะคุณไม่รู้ว่าคุณได้เงินมาแล้วคุณจะเอาเงินนั้นไปทำอะไร ลองสำรวจตัวเอง ลองสำรวจความรู้สึกตัวเองค่ะว่ามันจริงไหมคะ ในสิ่งที่พูดว่าคุณอยากมีเงิน สิบล้าน ยี่สิบล้าน สามสิบล้าน ร้อยล้าน พันล้านนะคะ ถ้าคุณอยากได้แค่นี้ความตื่นเต้นคุณจะไม่มีเลย ความรู้สึกคุณจะไม่บังเกิดเลยค่ะ แต่ถ้าลองถามคุณแบบนี้สิคะว่า ถ้าคุณมีเงิน สิบล้าน ร้อยล้าน พันล้าน คุณจะเอาเงินนั้นไปทำอะไร เชื่อไหมคะ คนทุกคนเลย มีคำตอบที่พรั่งพรูมากๆ ฉันจะเอาไปซื้อบ้านซื้อรถ ซื้อที่ดินลงทุนไปเที่ยวกินอาหารดีๆ คำตอบพรั่งพรูมาด้วยความตื่นเต้น และความรู้สึกแบบ อิ่มเอม อยากได้ความรู้สึกดีใจ ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วอยากบอกตรงนี้เลยค่ะว่าจริงๆแล้วค่ะ คนทุกคนไม่ได้ต้องการเงินค่ะ แต่เราต้องการผลลัพธ์ที่เงินทำให้เรามากกว่าค่ะ จริงไหมคะ ลองสำรวจลองถามดูค่ะ เป็นเรื่องง่ายๆ แต่เป็นเรื่องที่ลึกซึ้งค่ะ ถ้าวันนี้คุณเพียงแค่ต้องการจำนวนเงิน แต่ไม่รู้เลยว่าได้มาแล้วจะเอาไปทำอะไร คุณอยากจะได้มาเพื่ออะไรคะ มันทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นยังไง มันทำให้คุณน่ายกย่องนับถือและมีความสุขได้ยังไง แต่ถ้าคุณรู้ว่าเงินสามารถทำอะไรให้คุณได้ นี่เลยค่ะ คือคำตอบของการที่คุณไขว่คว้า และทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เงินมา ความรู้สึก ความคิด ความต้องการของคุณ จะมีพลังค่ะ และสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ เพื่อที่คุณจะได้เงินนั้นมาทำประโยชน์หรือทำผลลัพธ์ตามที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ค่ะ คิดให้สำเร็จกับครูมุกดา มุกดา Miracle Maker